ผู้ค้า หลังจากพายุลมฝนเมื่อวานนี้ คักได้วานนี้พี่ลึกกะลี กกจีกกเสือกมันละกกน้อยบอกพี่น้องเอ้ยมีแต่กกใหญ่ๆ กดปีนี้ ตะเก้ามันก็มีได้มามือบั่มมือบั่มป่าอันนี้มาเธอเดียว ก็ธรรมดาได้มันมาเธอเดียว เพิ่มมาแล้ว ลายโพดหนำบาดนี้ เออกำลังสูบพี่น้องเอ้ย กำลังเป่งน้ำ <laughs> เป่งน้ำมาจากตะกา เบิ่งน้ำน้ำตะกาก็ธรรมดา สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายเอ้ยอายสายยิงวันนี้เรามาอัปเดตตะกามื้อนี้ มื้อนี้ตื่นเช้ามายังไม่ได้บีหักโถมได้ผู้คานะ พี่ลึกเมื่อวานนี้นะ สถานการณ์นะลมมันพัดนะกกจีกกเซิกกกบักใหญ่ กองอะเนาะ บ่เรามาเป้งน้ำตะกร้าพี่น้องมึง มันเป้งไม่ได้แล้วมันได้เอาเครื่องสูบน้ำแล้วพญานาคแล้วลงมาสอย <laughs> อันนี้พญานาคกำลังดูด แล้วกำลังดูดน้ำเพอ เอาน้ำออกจากตะกาได้พี่น้องเลยพี่ มันเลยได้ดำอยู่บ่ ยันแต่มันหนาวก่อนแล้วแสได้สามคืนเลยพี่น้องเอ้ย แสตะกานะแน่นแสนขปูในตะกานะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำตะกาภูคา มาสุดยอดน้ำขนาดงานนี้ มาสมบูรณ์ค่ากะลีพี่น้องเอ้ย หึมมาตกงามมาน้ำนี่โอ้ไหลมาโจกโจก มาให้จะไหลลองน้ำลงไป ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับแห้งน้ำแห้ง น้ำตะกร้าก็แห้งโอเคแล้วนะข้างหลังเฮานะ แห้งแล้ว ก็รออีกเล็กจักน้อยพุ่นละบัดนี้เฮาเก็บสิ่งเก็บของมือบัดแล้วเฮายังละอัปเดตสถานการณ์มาบ่ฮอด คือกายาวจักน้อยยังละพาพี่น้องลงมาเบิ่งอีกเอาจนดำหน้าจนเกลียวเอาเข้าขึ้นเล้าบ่ได้อีพี่นี้นะพี่น้องเอ้ย ก็ติดตามส้มเด้อมันเลยได้เข้าได้น้ำหลายซ้ำเลย คนละดีซ้ำเลยคนละแห้งซ้ำเลยหักปีนี้หักเยอะดีครับคนเบ้า สุดยอดพี่น้องเลย จนได้สูบน้ำมาจากตะกร้าขึ้นเบิ่งเอาเท่านั้นละ น้ำมันมาหลายโพดมาเธอเดียวอื้อ ครับเอาคลิปนี้ก็ขออนุญาตบัตรคำจบคลิปลงสำนีเด้อครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อ ความเจ็บมีใดความใครมีเฮมีคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเอาติดตามส้มติดตามกันต่อไป